กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน เมื่อนี้ก็มาฮอดถึงบ้านแล้วทุกคนเลย ที่กลับลงมาจากป่าก็สิได้เข้าสู่เมืองนะทุกคนนะ อย่าเอาเข้าลงไปขายนะทุกคนเพราะว่าจะได้ไปแปลงรถไถทุกคนเลย รถไถเฮาเสียงมันดังปึ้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 ง ถ่ายบีมันทุกคนเลยบีเข้าเบ้งบีหันบีนี่แล้วก็ถ่ายเช็ครถเนาะ เออไม่มีเงินทุกคนก็สิเอาเข้าไปขายพอได้ซื้อ น้ำมันนะทุกคนนะพอได้แปลงรถนะ นี่ก็บุญมีกำลังเอาเข้าลงมานะทุกคน นะตอนนี้ก็สิเดินทางนะทุกคนนะ บรรยากาศเมื่อนี้ก็ ท้องฟ้าแจ่มใสทุกคนเลยตอนนี้เนาะ อากาศปลอดโปร่ง คาดว่าตอนเที่ยงๆนี่คือสีแดดฮ้อนนะทุกคนนะ นะตอนนี้ก็เริ่มเดินทางทุกคน โอ้หมอนี่ว่าไม่ไปนะลงลงลงรถก็เย็บรถก็เย็บ อยู่เฮิรนอยู่เฮิรนโตเราไปไปไป รถก็เย็บรถก็เย็บ เอ้ยขึ้นเลยทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆทุกคนเลย จักมาจักคนจักผู้ยังจักลุกลูกน้อง โอ้ยหมอแดงหมอมุมก็อยากไปน้ำทุกคนเลย อ๋อมีไปมีไปก็จะไป ไปเมื่อก็เด้อเราจะได้เผอบ่ จะได้ชงบ่จะได้ชื่อ ฮะ <laughs> แต่ชื่อหวานมือเด้อ มือนี้ ไปกับครอบครัวนะทุกคนนะ บ่ได้เข้าเมืองหึงแล้วทุกคนเลย เส้นทางนี่ก็ เอาสิแปลงมันแล้วบ่หรือยังนะทุกคนนะ
คือเขาแบบลูกนะ เจ้าล่อโทรมาหาไม่ติดนี่นะแบบไว้อ้อนะ
อันนี้คือเส้นทางไป อันนี้ก็คือบ้านบ้านคนนะทุกคนนะ บ้านหน้ากระโปงนะทุกคน บ้านนอกมาอยู่ไม่ หลังเฮิรนก็ยังห้างอยู่นะทุกคนนะ นั่นคือทางเข้าบ้านใหญ่นะทุกคน เดินทางก็ยังไม่คุมลายอยู่นะทุกคน อันนี้คือโขไม้นะทุกคนนะ โอ้ยจะแบะนะทุกคนเนาะโอ้ยจะแบะบ้านนาทม อันนี้คือบ้านนาทมโคกนะทุกคนนะ อ่าทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเซ่ทุกคนนะ ฮอดเซ่โคความเซ่บ้านนาทมนะทุกคน โคแห่งนี้ก็สร้างแล้วสำเร็จปีนี้นะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้สำเร็จคักเนาะ เพิ่นยังไม่ได้ถมทางขึ้นนี่ทุกคนเลย มันยังมันยังโน่นอยู่นะทุกคนนะนี่ เส้นทางก็ล็อกก็แก๊กทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดในเมืองแล้วทุกคนเลย ตอนนี้กำลังความโคนะทุกคน แต่ว่าโคแห่งนี้นี่ เฮ้ยแล้วทุกคนเลยฮักแล้วตอนนี้เนาะ โอ้เป็นตาย้านเป็นตาย้านเป็นตาย้าน เป็นตาย้านทุกคนตอนนี้จืดแล้ว โอ้
ตายท่านเป็นนาง
นะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาฮอดเมืองแล้วทุกคนเลย อันนี้คือเมืองไม้นะทุกคนนะ เมืองไม้อาจสะพอนนะทุกคน อ่าทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดป้อนขายข้าวแล้วทุกคนเลย
ลองภาคนะ
นี่คือบ่อนเขาซื้อข้าวนะทุกคนนะ เจ็ดสิบเจ็ด โอ้ลงแล้วเนาะ นี่ทุกคน ป้าตัวสมาชิกมาลายเลยนี่ ซับสิกินมานี่เนาะ
เข้ามานี่เขา
ถามเนาะ กินเพื่อหามานี่ ฮะ
เลี้ยงทองเบาลุงเลย
โอ้ขายข้าวช้ำเนาะเลี้ยงท้องแล้วมื้อนี้
โอ้ย
กับผู้ชนะโชคซื้อยังมื้อนี้
ชื่อรถชื่อรถ
ซื้อรถว้
โอ้อะไรอ่ะ
ไก่เข้าชื่อรถเลยเนี่ย
าโต
ผู้ชมยัยท่าโทษท้าผู้ประชาน
เข้าลุงชาติบ่
ว่า อืม
เออพวกนั้นตูตีไม่แพ้ตูหลายคนช้ำ
ก็บอกกันนะบ่
โอ้มาเช็คเลยมา
เออมาถามคือเนาะ
ถามมึงเหรอเรา เราว่าขึ้นก็เราจะใช่ เดี๋ยวว่ารุดอีกโดน
ติดว่าเงาเนาะ
เพิ่งอีนายได้จักโล ตุ้ยบุรุจ้อยอีนายนี่โอ้หก
โล
หกสิบห้าสิบแปด
ห้าสิบเจ็ดปลายห้าสิบแปดครับ
ปล่อยได้จ้ะ
ว้าวเอาเพิ่มขึ้นอีกมันได้น้ำหนักพอจะเปรี้ยวดิ
ปล่อยได้ หกชิปบ่
โอ้ยนักรถพอจะเปรี้ยวเฉย
แปดสิบหนึ่ง
แปดสิบเอ็ด
เออ ติดอยู่บ้านชิงร่วมมาแปดสิบสาม
งั้นบ่
ปูนลงนี่ยังไม่มากหรอ
สี่สิบเอ็ด
ตอบแล้วกูนี่นะ
ปูนนาแปดสิบกับแปดสิบห้า
ก็ญาติเขาท่านคือท่วนเนี่ย
บอกเข้า
ว่าตะปันแล้วก็
โอ้
ญาติมันนอกคือนอกลง
เข้าไก่แล้วบ่
เอากัน
แปดสิบสี่ เออ
โอ้ยมีโก้ก็ได้เจ๊เอ้ยข้าวงาม
อะไร
เอ็ดอันนี้เนาะ
ทั้งนั้น
ฮะ
ทิมไปข้างๆนั้นเด้อ
อะไรก่อนเนี่ย
แปดสิบสี่
จดแล้วเออมาจดได้จะโกงก็ได้ โกงได้ดีว่าเรียกได้ว่า กระสอบจื้อกระสอบเลย
ทิมมาหันแล้ว
ให้แล้วกระสอบขึ้นเลยว่ะ
โม่เลยเฮ้ย
โอ้ลุกกระสอบไปอีก
ลูกเปล่าน้ำเวท
เออ
จะเปล่าน้ำเวทโลด
โอ้
บ่แล้วบ่จะได้
สอบกระสอบพวกปันจังเนี่ย
จะได้ มาแล้วเจ๊เพิ่นเฮอค่ะอันแนวกินข้าวกลางเว้นดอกเพิ่นเฮอดอกเพิ่นพิเศษตั้งอ่ะ
กระสอบพวกปันจังเนี่ย
เติมมันควันจะได้ซื้อแทนเขา
มา
ตอบเจ้าบ่ มาเขาจะเห็น
โอ้
มาเด้อ
ได้จากร้าน
จ้า
สามล้าน
เออ
ปลาตัว
เกือบแล้ว
เดี๋ยวมาตื่นมืออ่อนโลด
เฮ้ เฮ้น้ำหลังของเปรี้ยวแล้วมันนี้
ตื่นมือละ
ตื่นพออยู่เก้าเก้าสามสิบ ตื่นมาล้านก็ตายไปซื้อแล้วเนาะ
<laughs>
สองล้านเก้าแสนบ่
เก้าเก้าพันเออ สี่หกห้า น้ำหนัก
เออได้บ่
ฮะรถรถเฮามาวันนี้
เอาได้นะ ชอบเลยชอบกิโลชอบลายกิโล
เออ
พ่อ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 
ชอบมึงกี่ทิพย์บ่ ชอบเลย
อืมคนละเจ้าแปดเจ็ด
โอ้เป็นแต่จะได้ชอบแทกแล้วเนาะ
อืม
บ่ตัวน่ะ
แต่ย่ามันน้ำมันชอบเฮา
โอ
เท่าไหร่
้เขาเขาเข้ามาคัก
แปดสิบเจ็ดอ่า
แปดสิบปลาย
ค่ะไปค่ะชอบเวทมันชอบเฮา
เขาได้กินนอนแต่ได้เขาได้จีดาจ้อยๆยังวะ
เข้าไปเลยเนี่ย เออ
แต่แม้นมีเงินจะมีขายแล้ว
ซื้อกันเนาะ ซื้อกับเขาพอดี เข้าเข้าเข้า
คอยไปเข้าชีวิตนะ
แห้งคักเนาะ
ไอ้โน่ชีวิต
บ่เข้าไม่น้อยนี่นะแห้งแห้งคัก
เข้าพอดีค่ะ
ตากมันแห้งไว้แต่เขาไม่เล็บ เข้าชีวิตที่สองนะน้ำแห้งเนาะเม็ดมันสิ
เข้านี่มันสูงดิ
แม่นเลย
โอ้ได้
อันนี้เป็นของเจ้า
เออของคอย
อืมจักหลาย
ได้สองล้านเจ็ดแสนสี่สิบหก
ลืมแต่แสนปลายก็ได้
อืม
เฮ็ดปลายคอยว่าลื่นชอบหนึ่ง
เออตาน้ำสิบเอ็ดตาน้ำสิบดิแต่แม่นความนั่นแหละลืม
เบิ่งแล้วแต่ดีกว่า ปกติชอบหนึ่งชอบเฮ็ดปลายบ่
ลืมดู
ไม่บ่
เออแม่น
เอาไปลื่นแค่ปลายหนึ่ง
อ่ะ นับเด้อ
ลุกเอา
สองล้านเจ็ดแสนสี่สิบหก
ตื้อมาสิบรถเลย
จะได้ตันให้
ไป
ตาน้ำในได้ยืดเธอไปตาน้ำลายนี่
ไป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 
ยืดให้ตานี่ซิ ยืดกันไปนี่แล้วเลยสะ
ก็คนมีได้
คือนางคือพนอกลางที่นั่นก็เราตึง
อืม เจ๊ก็
ลงทุนก็หมดฮอดสิบล้านละ
เนาะ อืม
นะทุกคนตอนนี้ก็ ขายข้าวแล้วเรียบร้อยทุกคนนี่ก็สิเข้าในเมืองพวกนี้ละบัดนี้เอาไปซ่อมรถทุกคนเลย ซ่อมรถเอานี่แล้วมีแต่รีดน้อยทุกคนเลยนี่ มีแต่รถเพ่ รถไทยกะไป คิดจัก กินข้าวอยู่ไสบ่นี่
อ่ะ
กินข้าวอยู่หานได้บ่นี่
แล้วก็
กินข้าวอยู่หานเริ่มบ่นี่
โอ้จักไปอ่านเวียดก็จีนก็เอารถถีบก่อน ญาติมันหมดรถรถถีบแล้วแล้ว
อ่าไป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 เดินทางเดินทาง อ่าทุกคนเดินทางเข้าไปหาบ่อน หาชมแปลงพุ่นแล้วเนาะ ตลาดพุ่นแล้วทุกคนเลย อันนี้ก็คือเมืองเมืองเมืองเข้ามาทอดในเมืองนะทุกคนนะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะทุกคน อ่าทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดหานที่เฮาสิแปลงรถนะทุกคนนะ หมอกัมพูใช้น้ำโชคไปซื้อรถจักรยาน
ยังว่ามาเอารถมาเอารถ
เท่าเลยจักรกัมพูเท่าเลยกัมพู ล้านชาม อ่า
ฟังว่าไอ้นั้นเป็นจังใดถามใจเจ้าเบิ่ง นะ ให้เจ้าลองเป็นชายเป็นคนสิเสียน้ำตาสิฮู้ว่ามันปวด
นี่ตอนนี้เอาอาหารเรียบร้อยทุกคน
ฮะ
เออแอนกอง
แอนกล้องบ่ อะไรเอาข้าวน้ำเช้าก็อยากดังได้อยากดังไง
<laughs> โอ้มาแปลงรถนำหัวหน้าเพิ่นทุกคนเลย
เออ
สร้างเพิ่นสร้างใหญ่อยู่นี่
แมนแมนแมนนี่ตอนหน้าทางเข้าห้องหมอเด้อผู้ใดอยากมาก็มา
เออ ตอนหน้าถ้าเข้าหมอตลาดเมืองใหม่
เออ
เออ
ทางลงตลาดเด้อทุกคนเด้อ
เออ
ผู้ใดสนใจก็มาใช้บริการได้ทางลงตลาด
เออเพิ่นเพิ่นแปลงดีแปลงคักนะทุกคนนะ
อ่า
โอเคทุกคนเนาะตอนนี้ก็ตอนเที่ยงๆนะทุกคนนะสิหากินข้าวก่อน เพราะว่าช้างเพิ่นก็ ยังการแปลงรถจากหลายขั้นทุกคนนะ อ่ะมามาทุกคน
ชิ้นจ
โอ้ ไว้ไม่นอตเนาะ
แน่นอนเลย
<laughs> อืมตอนนี้กำลังตาช้างมันกำลัง
วันนี้ที่มา
ไม่น็อตทุกคนเลย
ถ้าแฟนเครื่องฝากขอโทษเขา แวะคุยแค่พอรู้ข่าว
อ่าเห็นหมดเลือดนอนแล้วนะ
ก็สุขใจ
เลือดมันย้อยพลาบพลาบไปทางลมเลย
<laughs> ดูดิ <laughs> แห้งทองมันไม่อยู่เนาะ
ว่า
บ่เนาะ
มันบ่อยู่เลย
มันบ่อยากไปชูนเนาะ
เออมันบ่อยากไปชูนแล้วนี่
<laughs>
อย่าเฮ็ด
บ่อยากไปชูน
ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่หางมันทุกคนเลย มันจกเอาหมดแล้วเนาะใส่พุ่งมัน
เออเลิศก็เป่งก็แล้ว
<laughs> เลือดมันก็ออกมาแล้วพุ่ง
อืม
ที่
เป็นนั่นแหละเป็นแต่ได้มืออยู่
มันกำลังเอาบีมาเนาะทุกคนเลย
ได้มืออยู่ลุกนั่นเนาะ
ช้างมันกำลังเอาบีมาเนาะ
นี่
ดังโป๊กโป๊กโป๊กแล้วแม่รถจากลง
อืม
ต่างต่างมู่เนาะ
นังปกปกปกเนาะ
เออเพิ่มชื่อเองนะ
จื้อแล้วรถบุคือหมู่นะเขาจื้อรถนะ
<laughs>
ฮะ ลองสลับสายมาดูเปลี่ยนสายมาดู เปลี่ยนเอาสายดำ
ซื้อมือเท่านึงแล้วบีนั่นก็ ไอ้เนื้อมือแล้วจะมีเตอร์
เอ้ามันมีสายดำสองเส้นเด้ ลองเปลี่ยนมึงดู บ่นะเขาต้องลองอะไรคู่เลขได้
แต่แม่นมีรถขี่จะไปแล้วก็เอาเครื่องไว้อย่างนั้นไปสีมือก็เอาเลยจังไม้มันไว
นี่ทุกคน กาแฟนมเนี่ยคนนะ ราคาเศร้าพันกีบทุกคน ไข่ไก่ไข่ไก่ตัวนึงคนละตัวได้ยังจุบ ยังจุบกาแฟถุงนึงนะ โอ้หมดไปหลายเติบทุกคนเลย เงินค่าช้างยังไม่ทันเฮอจักจุบไม่จุบ อ่า เนาะ หวานบ่ <laughs>
อันนี้ยูทูบอีกบ่ อ๋อแล้ว นี่เพิ่นนะเพิ่นจะมีรายได้เลย
ยังจะที่ข้อที่ที่นะเฮ้ย
โอเค
นี่บ่รู้บ่มีนี่
ยังยังเครียดยังเครียดอยู่ได้นี่เนาะ
เออ เอาน็อตที่ชองใช่ คือฉุกเฉินอันนี้นะต้องแตกเครื่องมาใช่อีก
โอ้ย เสียเข้าบ่ได้ก็มีแต่แนวลืมเนาะ
ลืมยังวะเนี่ย
เข้าบ่ได้เฮ้ยมันบ่ได้ดีดีบ่แล้วตายมันอยู่ไหน
เป็นปีใหม่ได้สิมันได้ดิบ่
ดีมาอยู่ฮะ จักไม่เฮาโซนสีแก่
อ่าทุกคนตอนนี้ก็ค้ำแล้วนะทุกคนแต่ว่าแปลงรถเราก็ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ
เอออะไรนี่เล่นแล้ว ใส่ สิใส่ไฟเทวดาเมื่อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปตรงนี้นะทุกคนขอขอบคุณขอบใจขอขอบพระคุณพี่น้องที่เบิ่งรับชม ฝากกดกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคน